สวัสดีครับ ผม อนันต์หมื่นสิทธิโรจน์ อยู่ บ้านม่วงต้นผึ้ง กลุ่มเกษตรกรบ้านม่วงต้นผึ้งนะครับ ส่วนเฮาก็จะทำ ไอ้ ดินปลูก ทำปุ๋ยหมักใจเองเนาะน้ำหมักที่เราทำเจ็ดชนิดมันก็จะมี น้ำหมักโปรตีนทำจาก เศษไอ้ ปลาเศษอย่างนี้นะหรือว่าลกหมูอย่างก็ได้เนี่ย ชนิดหนึ่งนะมาหมักประมาณสิบห้าวัน มาใจได้ละ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย ทำจาก หน่อกล้วยเขาเนี่ยเรามาหมัก แปดถึงสิบวัน นะครับมา บีบกรองเอาน้ำนั่นก็ใจได้ละ น้ำหมัก ผลไม้รวม มันจะทำจาก ผลไม้สุกอะ อย่างกล้วยสุกกะอย่างน้อยสามชนิดขึ้นไปสามอย่างไป เอามาทำได้ละ เอามัก แปดถึงสิบวันเหมือนกันนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวนี่ก็ ทำจากไอ้เนี่ยนมสดเนี่ย ผสมก็ น้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ น้ำมักแหมอย่างก็มี ยาดองเนาะ เก็บไว้นะก็ได้ สามเดือนเหมือนกัน ถ้าเขาเปิดใจนี่ เดือนเดียวต้องใจให้หมด ถ้าปิดฝาไว้สามเดือน แล้วก็จุลินทรีย์แหมอย่างก็คือ จากเปลือกไข่เนาะ เปิดห้องได้แคลเซียมเนาะเปลือกไข่ การทำฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสก็คือ เขาจะเอากระดูก กระดูกมันยังก็ได้ เอามาเผาเนาะ เผาจนแดงเป็น เป็นถ่านไฟนะเผาแดงแล้วก็ เอามาโซ่น้ำ โซ่น้ำแล้วก็เอาไปตาก ตากแดด ให้มันแห้ง แล้วก็เอามาทำเอามาทำไอ้ แบบตะเกียบแบบไอ้เปลือกไข่ทั้งเนี่ยน้ำสิบลิตรเหมือนกัน น้ำสิบลิตรกระดูก กิโลหนึ่ง แล้วก็เอาโรยลงเนี่ยอย่างลักษณะเดียวกันอย่างกี้นะ เอาไอ้แล้วก็มักไว้แปดถึงสิบวันก็ใจได้ละ การใจงานก็ เอาไปดึงตาดอกได้อย่าง ผลลำไยเนี่ย ก่อนก่อนออกดอกสิบวันเขาดึงตาดอก นะมันต้องพึ่งพาคอเลตละ นี่นะ
สวัสดีเจ้า เจ้านางพรพันธ์ปัญญพฤกษ์นะเจ้า พอดีได้ปลูกผักกับกลุ่ม ปลูกผักเพื่อไว้ทานแล้วก็ถ้าเหลือก็ขายเนี่ยเจ้า เขาก็กินกันในบ้านแต่หมู่กลุ่มเพราะกลุ่มเฮานี่ก็จะปลูกผักเพื่อว่า เอาไว้กินอย่างใดเพื่อให้สุขภาพดีเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับยาข้างนอกเนาะเราปลูกมาเรื่อยๆปลูกมาตั้งแต่ ยังแบบมีกลุ่มนะเจ้าจนมารวมตัวกันเป็นกลุ่มปีหกสิบเนี่ยนะเจ้าก็ปลูกกันมาก็แทบจะไม่ได้ไปซื้อผักกินข้างนอกนะเจ้าเราแค่อยากกินผักอะไรอย่างเราก็ปลูก เหมือนบ้านเจ้านี่ ส่วนมากจะชอบกินยำชอบกินผักสลัดผักสด เป็นส่วนมากเราก็จะปลูก เอ่ออย่างหมูยำเราก็จะปลูกบะเขือมื่น ปลูกถั่วพู ปลูกบะเขือเนี่ยนะเจ้าพริกเขาก็จะปลูกเองเหมือน ทำน้ำซุปน้ำยำนี่นะเจ้าพริกขี้หนูเขาก็จะปลูกเองมะนาวเขาก็จะปลูกคนเดียวนะเจ้าแทบจะไม่ได้ซื้ออย่างเลยว่าอีดีกว่าส่วนผักสลัดผักเคลเนี่ยเจ้าจะปลูกนักหรือเพื่อนน้อยเพราะว่าเขาปลูกเนี่ยมีเพื่อนลูก แล้วก็สมาชิกของเพื่อนลูกต้องการที่ว่าเออเห็นแม่ปลูกผัก แล้วกินกันแบบสะดวกอ่ะ พูดง่ายว่าสะดวกปากเลยเนาะคนเฮาถ้ากินอะไรอย่างแล้วเคี้ยวไปกินไปแล้วเสี่ยงคิดมากเขาก็จะกินบะลำแต่เขาปลูกคนเดียวนี่เขาจะกินลำเขาก็เริ่มปลูกสลัดทีละ สองร้อยต้น นี่นะเจ้าปลูกเพื่อทำสลัดโลพ่องทำยำพ่องทำสลัดรวมพ่อง แล้วก็ปลูกเคลนะเจ้าเคลนี่มันดีมากๆในด้านการช่วยขับถ่ายตัวนะเจ้าเพราะว่าพออายุนักเนาะเขาก็ว่าเอ๊ะ บางทีกินอะไรอย่างไปหลายๆอย่างการขับถ่ายก็ลำบากเขาก็จะเอาน้ำเคลเอาผักเคลมาปั่นปั่นเป็นน้ำ ใบแก่เขาจะมาปั่นเป็นน้ำดื่มถ้าใบอ่อนเนี่ยเขาก็เอามาพัด มากับน้ำพริกมากับลาบ ดีในด้านสุขภาพดีในด้านที่เขาปลูกแล้วมีความสุขกับผักนะเหมือนป้านี่นะป้านี่จะชอบมากถ้าวันไหนได้ลงมือปลูกผักได้ลงมือเก็บผักเขาจะมีความสุขเจ้าเพราะว่าเราได้อยู่กับสิ่งที่เราฮักและสิ่งที่เราทำแล้วให้มีประโยชน์กับร่างกายและได้ประโยชน์กับคนอื่นแถมเจ้าเพราะคนอื่นเวลามาบ้านป้าเนี่ยโอ้ผักป้างามเนาะขายก็เนี่ยบางทีเรา ไม่อยากขายจะซื้อจะซื้อเราก็เออเก็บขายให้เปิ้ลนี่นะเจ้าเขาก็จะทำตั้งแต่น้ำหมักเขาก็ช่วยกันทำนี่นะเจ้าทำบ้านประธานทำบ้านหัวหน้าปุ่นน้ำหมักนะก็ไปแบ่งมาเจ้าพอแบ่งมาแล้วเขาก็เอามาหดผักเขาผักเขาก็จะงามแบบ เหมือนในกระตั้งหลังนี่จะมีว่านหางจระเข้อันนี้เขาทำผลิตภัณฑ์ของเขานะเจ้าเป็นหมูเครื่องสำอางเขาก็จะปลูกเองแถมปลูกเพื่อเอาว่านหางจระเข้นี่ไปผสมอ่า แต่เราจะไปซื้อที่อื่นเราก็กลัวกลัวมียาเพราะของเรานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยอินะเจ้าเจ้า เหมือนกับขยะในครัวเรือนนี่นะของแม่นะแม่จะมาเคยขว้างเฮ้อเทศบาลเอาไปทิ้งของแม่จะมีเนี่ยทางเต็มเลยนี่อันนี้คือเศษขยะหมดเลยเศษขยะในครัวเรือนอันนี้เขาจะไปใส่สวนลำไยเขาตั้งนอกบ่ เพราะว่าอาศัยตามบ้านเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นนิดหน่อยเนาะเปิ้นก็จะรำคาญเขาก็จะไปใส่สวนลำไยที่มันไก่คนบ่แต่ทุกเดือนเนี่ยเขาจะเอาออกไปจะเอาออกไปแต่เขาจะมัก อันนี้เปิ้นของน้ำแกงในครัวเรือนกับเศษผักที่เราทำกับข้าวถ้าถึงเวลารับประทานเปิ้นตึงฮ้องว่าเขามาแบ่งได้ละตอนนี้น้ำปุ๋ยได้ละเนี่ยจ้ะแล้วบางทีไป อบรมไปอย่างมาไปสรรหามาแต่ละล็อตเนี่ยบางทีเปิ้นก็ถามว่าช่วงนี้เขาได้ผักอย่างไปปลูกกันแถมเออเปิ้นก็จะไปสรรหามาฮื้อเนาะเขาได้รวมกลุ่มกันแล้วเขาเหมือนมีที่ปรึกษาเนาะมีได้อู้กันไม่ใช่เขาหูคนเดียวแล้วจะหูหมดเนาะคนนั้นหูน้อยคนนี้หูน้อยเขามาช่วยกันว่าเออปลูกอย่างที่ จากกินปลอดภัยแล้วเขาได้ขายได้สตังค์เข้ามามันสองสามร้อยนี่แม่ได้เลยนะว่าอยู่บ้านมาได้นี่นะเออมันมีอันนั้นอันนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆอ่ะเรื่องอุปสรรคนะมันจะมีแค่ ช่วงความร้อนเนาะบางทีฮ้อนนักลงไปอันนี้คือดินฟ้าอากาศเนาะแต่สำหรับตัวแม่อู้ซื่อๆนะแม่เป็นคนฮักด้านนี้ก็รู้สึกว่าอุปสรรคมีน้อยมากสำหรับแม่แต่ถ้าอากาศ สมมติอย่างหน้าฝนอย่างช่วงฝนชุกคราวที่แล้วเนี่ยสลัดแม่นี่ ติดเชื้อเป็นเป็นเพกเลยนะเป็นร้อยๆต้นเลยนะคือ บะมีแสงแดดถ้าแสงแดดนี่ไม่ชอบมากบอกได้แต่อยากถึงฮ้อนแต่ก็ชอบเพราะมันทำให้ผักงามเจ้า นี่ฝากแต่แต่เตอะเนี่ยเตอะมันม่วน ละเหมือนเราอายุนักแล้วเนี่ยมันแข็งแรงไปในตัวเลยคือคือเวลาเขามาเห็นเนี่ยมะเขือดอกไอ้เนาะ เก็บได้วันหนึ่งยำได้เอาปั่นเปื้อนบ้านได้อย่างได้ไอ้นะ แม่นำเดียวนี่ของฝากแม่นะสมมติว่าญาติมาแอวหรือว่าเปื้อนมาแอวเขาไม่ได้ไปซื้อของฝากเลยเขาเก็บของบ้านเราเนี่ยฝากเปิ้นก็ดีใจอีอยากคือ หลายๆบ้านทำเหมือนแม่อยากให้คนอื่นนะเชิญชวนนักๆขึ้นมาดูงานบ้านแม่ก็ได้ห้ามที่ปลูกนักปลูกเก้าสองเก้าสามเก้าเดี๋ยวพริกแม่นะมีแค่สี่ต้นเองพริกขี้หนูแต่ใช้ได้แบบโอ้โหสะดวกสบายมะเขือก็มีนี่มาถึงสิบต้น มีประมาณแปดต้น ถั่วพูมีสามต้นดอกเฟอะเนี่ยมาปลูกกันเตอะเจ้ามาปลูกกันเนอะ